สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหใจมันได้ว่ะมาติอุสนูเนสครับปัดข้อเสนอของวูล์ฟแฮมป์ตันรอลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับ มาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะครับข่าวนี้ครับผมเอามาจากเดอะมิเรอร์นะครับหนังสือพิมพ์อังกฤษเนี่ยรายงานบอกว่ามาติอุสนูเนสกองกลางเนื้อหอมของสปอร์ติ้งลิสบอนปฏิเสธย้ายไปอยู่กับวูล์ฟแฮมป์ตันครับเพราะต้องการรอข้อเสนอจากลิเวอร์พูลนะครับ มิดฟิลด์วัย 23 ปีครับทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเมื่อซีซั่นก่อนและตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรชั้นนำโดยเฉพาะหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันในช่วงที่ผ่านมา รายงานเนี่ยก็อ้างว่านูเนสก็ปฏิเสธสัญญาก้อนโตจากวูล์ฟแฮมป์ตันเพื่อรอย้ายไปค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เพราะเขาเนี่ยต้องการลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ มาเตอุสนูเนสก็มีจอร์จเมนเดสเป็นเอเย่นที่คอยดูแลเขาซึ่งข่าวการปฏิเสธย้ายไปอยู่โมลินิวกราวส์นั้นถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเพราะมีนักเตะโปรตุเกสมากมายครับที่ย้ายไปอยู่ในมิดแลนด์นะครับ ทีมของเจเกนคล็อปเองเนี่ยกลับมามีข่าวกับนักเตะตำแหน่งกองกลางอีกครั้งหลังเชโกอาคันตาร่าครับได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงและอาจจะต้องพักยาวถึง 6 สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับสำหรับเจียโกอาคันตาร่านะครับ ก็ขอให้เขาหายเร็วๆนะครับที่ผมเล่นข่าวไปตอนเช้านะฮะตอนนี้เหมือนว่านูเนสครับรอข้อเสนอจากลิเวอร์พูลอย่างเดียวครับปัดข้อเสนอจากวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์สนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยกับนักเตะที่มีใจรักลิเวอร์พูลนะครับ จัดไปวัยรุ่นจัดไป